พี่น้องวันนี้ มายางตลาด มาหอดแล้ววัด เบิ่งบรรยากาศ เย็นดีวะ เย็นดีวะ เย็นคักขนาดเลย สงน้ำเขาแถวสงน้ำ
ร้อยเดียวก็ได้ร้อยเดียวก็ดีเอ้
วัดหลวงพ่อโต
เป็นบุญของเราวันนี้ มาช่วยกันมาช่วยกัน ซื้อที่ดินสามร้อยบาทนะจะได้รับเหรียญนี้นะนี่นี่นี่ดูให้ดีดูให้ดี เหรียญนี้เป็นเนื้อทองซาติน
เขาเขาแถวสงน้ำ
เหรียญนี้ปลูกเสกเสาห้าเดือนห้าปีที่ผ่านมา เช่าเนี่ยเหรียญละสองพันบาท วันนี้เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทย ทางวัดกำหนดเอาไว้ว่าใครซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตสามร้อยบาท รับเหรียญนี้นะ ขอยี่สิบท่าน อ่านะชั่วโมงนี้นะ ขอยี่สิบท่านพอ สามร้อยบาทนะ
บรรยากาศบรรยากาศคนหลาย
เป็นเนื้อทองซาตินสวยงามมาก
มาเดินมาสงน้ำน้ำกัน
แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ เออไปใส่กรอบทองนะบอกเลยว่า งามจริงๆอ่าพระเครื่องหลวงพ่อโตพิมพ์เสมานะ
หยอดหยอดมันลงไป
สามร้อยบาทเท่านั้นไม่ได้มากซื้อที่ดินนะหนึ่งท่านจะได้รับโฉนด สองรับวัตถุมงคลหลวงพ่อโต
สงน้ำ
ขอยี่สิบท่านแล้วขอท่านที่หนึ่งก่อนเลยเอาเลิกเอาชัย สามร้อยบาทนะ เออมามามาเดินมา เหรียญนี้นะ ที่มองเห็นนี่ อ่าสามร้อยบาทเท่านั้นเราซื้อที่ดิน เราเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่วันนี้แล้ว เออปีใหม่ปีใหม่นี่เหรียญนี้ ลูกใหญ่ๆมองเห็นชัดๆนี่
เด้อมาบุญน้ำกันสงน้ำกันเด้อ
สามร้อยบาทนะ บอกเลยบอกเลยเดี๋ยวจะพาไปกรมที่ดินเลย อ่าขอยี่สิบท่านแล้วขอท่านที่หนึ่งก่อน เอาเลิกเอาชัยนะและท่านที่สองตามมาเลย นะครับอ่าท่านที่หนึ่งนะ สามร้อยบาทนะ แรงตังข้างในเลยครับ อ่าสามร้อยบาทนะขอท่านที่หนึ่งก่อนขอยี่สิบท่าน อ่ามานะภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะ นับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะ ขอยี่สิบท่านที่รับเหรียญนะ เหรียญนี้ ค่าเช่าเหรียญละ สองพัน บาท วันนี้จะมอบให้เฉพาะท่านผู้มีบุญมีบารมี ที่จะเป็นมหาเศรษฐีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไป
นะครับสามร้อยบาทขอยี่สิบท่าน
มาเดินมาเอาบุญน้ำกัน
อ่ามาเดินมาเดินมา อ่าเดินมานะ